ตอนนี้เพื่อนๆมีชีวิตแบบไหนกันบ้างครับ เริ่มสนุกกับการใช้ชีวิตเนิบช้า หรือว่าเริ่มเบื่อกันแล้วครับ ไม่บ่อยเลยที่เราจะได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียว แต่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ลำพัง รอบกายของเรารายล้อมไปด้วยเสียงบรรยากาศ เสียงเพลง หรือแม้แต่กระทั่งพอดแคสต์ที่เพื่อนๆเปิดฟังอยู่ตอนนี้ สวัสดีครับ Sit down please ตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วเราแทบไม่เคยอยู่กับตัวเองเลย นี่อาจเป็นโอกาสดีที่เราได้ทำความรู้จักกับตัวเอง ดูแลเด็กน้อยในใจ และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตช้าลงบ้าง เพราะเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสมมุติ ใช่ครับ ผมพูดถึงเส้นสมมุติของความสมบูรณ์แบบ มันตึงจนเราทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ในชีวิตที่ต้อง productive ที่สุด วันนี้ผมอยากชวนเพื่อนๆ มาแยกเมล็ดกาแฟครับ ใช่แล้วครับ เมล็ดกาแฟ ผมหมายถึงเมล็ดที่เราดื่มกันนั่นแหละ หลายคนอาจไม่รู้ว่าเมล็ดกาแฟที่ผ่านเครื่องบดนั้น มีขั้นตอนการแยกเมล็ดเสียก่อนการนำไปคั่ว เราเรียกขั้นตอนนี้ว่า defect ครับ เมล็ดเหล่านี้เป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ครับ เป็นเมล็ดที่เล็กเกินไป มีตำหนิ มีแตกหัก แล้วก็อาจจะเกิดตำหนิจากการโดนกัดกินของแมลงนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าชีวิตจริงของพวกเราเป็นเหมือนเมล็ดกาแฟที่อยู่ในโรงคั่วใหญ่ที่เรียกว่าโลก โรงคั่วที่ต้องการเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น เพื่อนๆคิดว่ามันโหดร้ายไหมครับ ที่จะคัดเมล็ดไม่สมบูรณ์แบบออก เพราะเมล็ดเหล่านั้นหากปล่อยไว้สู่กระบวนการคั่วอาจทำให้เสียรสชาติของกาแฟไปเลยก็ได้ หรือหลุดจากเกณฑ์มาตรฐาน ใช่ ผมหมายถึงเส้นสมมุติที่เราเรียกว่ามาตรฐานครับ แล้วเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ควรถูกคัดแยกออกจากเมล็ดที่สมบูรณ์ และนำไปกำจัดหรือไม่ เมล็ดที่มาจากรากเหง้าพงพันธุ์เดียวกัน จะต่ำต้อยด้อยค่าขนาดนั้นเชียวหรือ และถ้าเราเป็นเมล็ดที่ต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่โรงคั่วต้องการล่ะครับ ฟังถึงตอนนี้เพื่อนๆคงรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วความไม่สมบูรณ์แบบ ก็ไม่มีความหมายและไม่จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ แต่ผมคงไม่ทำร้ายจิตใจเพื่อนๆขนาดนั้น ลองมาฟังบทเรียนที่ผมได้จากการแยกเมล็ดกาแฟกันดูนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการแยกเมล็ดเสียของกาแฟในวันนี้ 1. เมื่อมองหาจึงมองเห็น เมล็ดกาแฟดูเหมือนกันไปหมด แต่การมองหาเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ออกจากเมล็ดที่สมบูรณ์ เหมือนกับชีวิตที่จำเป็นต้องพินิจตัวเองกับสภาพแวดล้อมเสมอ อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อตรวจตราความบกพร่องของตัวเอง และแก้ไขในสิ่งนั้น ถ้ามันยังทำได้นะครับ 2. ความไม่สมบูรณ์แบบคือองค์ประกอบของความสมบูรณ์ เพราะทั้งคู่ต่างอยู่เพื่อกันและกัน ความสมบูรณ์แบบสะท้อนความบกพร่องเสมอ และชีวิตก็เป็นเช่นนั้น ถึงแม้ว่าความสมบูรณ์แบบคือเส้นสมมุติที่หลายคนกล่าวไว้ก็ตาม 3. แลกมาด้วยเวลาครับ การค้นหาความพอใจในความสมบูรณ์พร้อม แลกมาด้วยเวลาและความมุ่งมั่น แต่หากพอใจในความไม่สมบูรณ์พร้อม ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อค้นหาและแยกหาความบกพร่องนั้น ข้อ 4 ความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะชีวิตที่ผ่านการใช้ชีวิตย่อมมีร่องรอยของประสบการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอย่างไร ทุกอย่างคงล้วนอยู่และสะท้อนภาพของกันและกัน การชื่นชมความงามและบาดแผลของชีวิตได้ คือส่วนหนึ่งของการปรับชีวิตสู่สมดุล เพราะไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธการมีอยู่และการดับไปของสิ่งต่างๆ ที่สะท้อนถึงเรื่องราวของชีวิต 5. มองให้เห็นเส้นสมมุติ เมื่อเพื่อนๆมองเห็นเส้นสมมุติ เราจะมองเห็นถึงความเป็นไปของมัน และท้ายที่สุด เพื่อนๆจะพบว่าเราวิ่งอยู่บนเส้นสมมุติของอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆคือ ถ้าเส้นสมมุติเหล่านั้นมันขยายไปเรื่อยๆล่ะ เพื่อนๆจะยังวิ่งตามมันอยู่ไหม และท้ายที่สุดเนี่ยคุณค่าของเมล็ดกาแฟที่ไม่สมบูรณ์พร้อม จะมีความหมายอยู่ไหม และในเมื่อทุกเมล็ดต่างมีคุณค่าในตัวเอง การมีชีวิตอยู่ ผมหมายถึงชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้สมบูรณ์พร้อม ชีวิตเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นหรือความหมายอยู่ที่ผู้นิยามต่างหาก แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ นิยามความสุขและชีวิตด้วยตัวเองล่ะครับ นั่นคือการพลิกกระดานแล้วเพื่อนๆขีดเส้นสมมุติ ความสุข ความพอดีของตัวเองขึ้นมา มันจะง่ายกว่าไหม ผมมีบทความหนึ่งครับ ชื่อ Lost and Found ความหมายของการมีชีวิตอยู่คืออะไรกันแน่ โดยเป็นการสัมภาษณ์อาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์นะครับ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพมากท่านหนึ่ง ได้กล่าวไว้ใน A Day Bulletin นะครับ ความตอนหนึ่งว่า ถ้าเราใช้ความคิด ชีวิตจะซับซ้อนมาก เราจะมีคำถามมากมาย และคำถามเพียงคำถามเดียว แต่มีคำตอบอีกหลากหลายมากมาย และคำตอบนั้นอาจเปลี่ยนไปได้ในชั่วข้ามคืน ตอนเป็นเด็ก เราเคยมีคำถาม พอโตขึ้นมา เราก็ยังหาคำตอบให้ไม่ได้ เพราะจะไม่มีคำตอบใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่เสมอ คำตอบที่เคยช่วยให้เรารู้สึกดีที่สุดในวันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดอีกแล้ว เราจะเห็นว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โลกมีฤดูกาล ไม่ว่าเราจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม มนุษย์ตื่นเต้นเสมอเมื่อค้นพบความจริงใหม่ๆ แต่ผมเชื่อว่า ความเป็นจริงของโลกใบนี้ไม่มหัศจรรย์เท่ากับการค้นพบความจริงที่อยู่ข้างในตัวเอง นี่คือหัวใจสำคัญที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค้นพบความหมายแห่งชีวิต ซึ่งมีความรักเป็นแก่นแกน เราจะพบความมหัศจรรย์ของชีวิตนี้ ขอให้เพื่อนๆ ค้นพบความหมายของการมีอยู่ครับ สวัสดีครับ